ถ้าเพื่อนๆได้รับแจ้งเตือนแบบนี้ให้เพื่อนๆรีบเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เป็นการแจ้งเตือนจาก Facebook ที่ส่งมาให้สร้างเงินในอากาศ รู้ไหมคะว่าเป็นการแจ้งเตือนอะไร เพื่อนๆรีบกดเข้าไปดูเลยจ้า ถ้าเพื่อนๆลงคลิปไปได้สักพักหนึ่ง เพื่อนๆก็จะได้รับการแจ้งเตือนแบบนี้มาเป็นระยะระยะค่ะ Facebook จะส่งคำเชิญมาให้เรากดเข้าไปเชิญเพื่อนให้มาติดตามเพจเราค่ะ เพื่อนพวกนี้จะมาจากการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้คลิปของเราค่ะ แต่พวกเขายังไม่ได้กดติดตามเรา Facebook ก็เลยถือโอกาสให้เรากดส่งคำเชิญไปให้เขาค่ะ กดได้ครั้งละ หนึ่งร้อย คนนะคะ กดไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะมีผู้ติดตามเพิ่มแล้วค่ะ ไม่มากก็น้อย หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ